vùng phan xái nam thúc bi thì làm nam khô cơi đầy nhìn bằng mây thơ cơi đầy nhìn bằng mây พญานาคะได้มาชุมนุมตรึงระลึกถึงคุณกลั่นเป็นดวงใสบนดวงไฟสู่ทองฟ้าบางไฟพญานาคา

คอยรักษาผู้มีบุญญาได้มาชุมนุมส่วดสรรเสริญพระคุณด้วยบุญเกือนนุนแล้วคุณก็จะได้เห็นบังไฟย,ยานาคาบูชาองค์พระสมมา